สรุปหนังสือพลังเนรมิต กฎแรงดึงดูด อะไรที่คุณจดจ่อ อะไรที่คุณคิดถึง สิ่งนั้นจะเกิดขึ้นกับคุณ ดังนั้นคุณจงอย่าคิดถึงสิ่งลบๆ เรื่องที่ไม่ดี เรื่องวิตกกังวล หรือว่าคิดว่าตัวเองทำไม่ได้ เป็นอันขาด คุณจงคิดถึงแต่สิ่งที่ดีๆเท่านั้น คิดถึงความสุข ความสำเร็จ เราดี เราเก่ง เราคู่ควร เราดีพอ คิดถึงความร่ำรวย คิดว่าคุณเป็นคนสวย คุณเป็นคนหล่อ คุณหน้าตาดี คุณโชคดี รูปร่าง หน้าตาดี คิดถึงแต่สิ่งที่ดีๆเท่านั้น คิดสิ่งที่คุณต้องการเท่านั้น พลังดึงดูดคือ พลังแห่งเจตนารมณ์ของบุคคล เป็นพลังที่เกิดจากความคิดและความปรารถนาอย่างแรงกล้า ยิ่งคุณคิดซ้ำๆย้ำๆ คิดแล้วคิดอีก คิดอย่างต่อเนื่องยาวนาน จนเกิดเป็นพลังที่เข้มข้น แล้วการสั่นสะเทือน จะออกไปดึงดูดเหตุการณ์สถานการณ์ผู้คนสิ่งของ หรือปัจจัยสิ่งต่างๆ ที่เป็นองค์ประกอบของเรื่องราว ที่จะนำมาซึ่งผลลัพธ์ ตามที่เจ้าของเจตนารมณ์ต้องการ ซึ่งอาจเกิดในรูปแบบของความบังเอิญ ความโชคดี ความสะดวกโอกาสข้อมูล หรือคำแนะนำสัญชาตญาณหรือลางสังหรณ์อะไรก็ตาม และ เจ็ดขั้นตอนของการสร้างพลังดึงดูด หนึ่ง สร้างพลังแห่งจินตนาการ รู้ไหมคะว่าความคิดคือพลังงาน จงคิดและพูดถึงสิ่งที่ดีๆเท่านั้น หลีกเลี่ยงการพูดจาลบๆ พูดกัน พูดนินทาว่าร้ายคนอื่น ไม่พูดคำไม่ดีร้ายๆออกมา เพราะว่ามันจะทำสิ่งที่ สิ่งที่ไม่ดี สิ่งร้ายๆมาสู่ตัว ตัวเรา จงจินตนาการถึงความสำเร็จที่เราต้องการ สร้างเป็นภาพในใจ และนึกภาพที่เราต้องการ นึกซ้ำๆย้ำๆอยู่ตลอดเวลา ติดภาพที่เราต้องการ อยากมีอยากเป็น อยากได้ เอาไว้ที่เราเห็นตลอดเวลา สอง ติดต่อกับจิตใต้สำนึกด้วยการสะกดจิตตัวเอง เราจะทำอะไรไม่ได้เลยถ้าเราไม่บอกตัวเอง เราจะไม่มีแรงที่จะทำ เพราะว่า เราไม่เชื่อว่าเราจะทำได้ และจิตใต้สำนึกของเรามีพลังอำนาจมาก มีพลังอย่างมหาศาล ถ้าเราเชื่อว่าเราทำได้ เราย่อมทำได้ จนความคิดนี้ฝังลงไปอยู่ในจิตใต้สำนึกของเรา หลังจากนั้นเราจะสามารถทำได้ทุกอย่างที่เราต้องการ สาม ชำระความคิดคำพูดและการกระทำ ความคิดคำพูดและการกระทำทุกสิ่งส่งผลโดยตรงต่อตัวเรา คนรอบข้างครอบครัว สังคม ทุกการกระทำ ความคิดคำพูดจะส่งผลต่อภาพรวม รู้อย่างนี้อยู่แล้ว คุณต้องคิดและพูดทำแต่สิ่งที่ดีๆเท่านั้น และสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณ ข้อที่สี่ ขจัดความลังเลสงสัย คลางแคลงใจออกไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ว่าคุณจะทำได้หรือเปล่า จริงเหรอ จะได้เหรอ ให้รู้ไว้เถอะว่าเรื่องที่ไม่น่าเป็นไปได้ ก็เกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นคุณจงอย่าลังเลสงสัย ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ ถ้าไม่ใช่วันนี้ก็ต้องเป็นสักวันหนึ่งที่คุณจะที่คุณจะได้มันมา ข้อที่ห้า หลีกเลี่ยงการถูกสะกดจิตจากสภาพแวดล้อม ระวังคำพูดลบๆ คำพูดข่าวสารลบๆ หรือหนัง หนังเศร้า หนังสือก็ต้องเลือกอ่าน อ่านหนังสือที่พัฒนา พัฒนาตัวเอง พัฒนาจิตวิญญาณ เลือกดูเลือกเสพ เลือกดูหนังตลกแทนหนังเศร้าดราม่า เพราะทุกสิ่งที่อยู่รอบตัวเรามีผลต่อตัวเรา จงเลือกเสพแต่สิ่งที่ดีๆเท่านั้นที่จะทำให้ชีวิตที่ดีขึ้น ฟังสิ่งดีๆ พัฒนาตัวเอง หนังสือดีๆ พัฒนาชีวิต เราต้องฉลาดเลือกสิ่งดีๆ อย่ารับสิ่งที่แย่ๆ ลบๆเข้ามา เราต้องฉลาดเลือกเท่านั้น ข้อที่หก ปล่อยวาง เมื่อเราทำดีคิดดีพูดดีแล้ว เราต้องปล่อยวาง เพื่อให้พลังดึงดูดของเราทำงาน ยิ่งเราปล่อยวาง เราจะยิ่งมีพลังมาก หายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ เราจะมีสมาธิ แล้วสิ่งดีๆ สิ่งที่เราต้องการจะมาหาเรา ข้อที่เจ็ด ฉลองความสำเร็จ เราต้องรู้จักชื่นชมตัวเองและคนรอบข้าง เราทำอะไรเล็กน้อยทำอะไรสำเร็จ เราจงชื่นชมดื่มด่ำกับความสำเร็จเล็กๆน้อยๆ เพราะว่าความสำเร็จเล็กๆน้อยๆ จะนำมาซึ่งความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ และเราก็ต้องรู้จักให้กำลังใจผู้อื่น ชื่นชมคนอื่น ชื่นชมตัวเอง เพราะการชื่นชมคนอื่น คนใกล้ชิด และชื่นชมตัวเอง จะทำให้เราและคนรอบข้างมีความสุข ส่งผลให้ตัวเราและคนรอบข้างมีความสุขไปด้วยเช่นกัน และนี่ก็ จบ ทั้งเจ็ดข้อ ของหนังสือพลังเนรมิตแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ